Start up.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ NoVaDutyGamer ครับ กับเกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะฮะ เอ๊ะ หรือใครสิทธิ์วะ <laughs> ไม่ใช่ฮะ Call of Duty อะคือละ เออ เนี่ยไอ้ไพรส์เนี่ย
Nikolai, we're just outside the village.
นี่คือไรเราอยู่ข้างนอกหมู่บ้านแล้ว รับทราบ
The factory isn't far from here.
จะไปรับ ภายในหนึ่งชั่วโมง
Makarov's cargo should be there.
อ่า โรงงานไม่อยู่ที่
Keep it silent. Let's move.
โรงงาน อยู่ไม่ไกลหรอก ก็
Maintain a low profile.
อะไรอะ
The militia's all over this area.
สินค้าของ Makarov นะฮะ เรามาตามหาสินค้าของ Makarov
So, try not to die this time.
ซบ พยายามอย่า ตายคราวนี้นะ
You worry about yourself, old man.
ห่วงตัวเองก่อนเถอะครับ คุณปู่ เอ้ย คุณลุง หยอกกันนิดนึงนะฮะ โอเคครับ Mission Back on the Grid นะครับผม Sierra Leone แอฟริกานะฮะ ไป เฮ้ย อะไร อะไร อ๋อ รถมา รถมา สบู่นะฮะ แล้วก็คุณลุงราคา นะฮะ เฮ้ยเฮียหมอหมอหมอมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย จะเอือจิ้มคอ โอเค ผ่าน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 ฉลุยฉลุย ขึ้นไป โอเค ตาม price ไปนะฮะ ที่นี่ที่ไหน
Two X-rays, eleven o'clock. Take them out.
ศัตรูสองคนอยู่ข้างหน้า หนึ่ง สอง รอมันเดินผ่านแล้วกัน อะ ชิป steady ชิป ยิงแม่งเลยเนี่ย เฮ้ยหมาหมาหมายิงยิงมายิงมา โอเค one shot one kill เสียงปืน เสียงปืน เอ เค เอ เค เลย เพอบวก เพอบวก เพอบวก
They're gonna torch the poor bastard.
อะ อะไร
Let's light them up before they light him up.
มันจะจุดไฟ เผาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย จุดไฟเผาเหรอ เฮ้ย เราไม่ยอม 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 ชาวบ้านเราไม่ยอม อ้าว ยิงตายหนึ่งคนนะฮะ
Move.
โอเค โอเค เรียบร้อย ตายไปแล้ว อ้าว ไพ่ ทางไงต่อไพ่ โอเค เมื่อกี้เผยยิงชาวบ้านไปหนึ่งคน <laughs> โอเค ไม่เป็นไร
Tango's up ahead. Hold your fire.
ศัตรูข้างหน้า
There's too many of them.
อย่ายิง มันมีมากเกินไป โอ้โห อย่างเยอะ
Don't do anything stupid, lads.
อย่าทำอะไรโง่ๆนะ โอเค โอเค ไม่ทำ ไม่ทำ
All right, get ready.
โอเค พร้อมนะ
Move.
move โอเค move เอาไป อย่าหันมานะ เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
Get off the road.
เฮ้ย get down get down
Get down now.
control เออ รู้ เรียนมาแล้ว
Easy.
หมายถึงอะไรอ่ะ เอ่อ การนอนเนี่ย เออ รู้ละ machine gun ทั้งนั้นฮะ แล้วก็ พวกกะโหลกกะลานะฮะ ไปไป move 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 ใช่ป่ะ
All clear.
เคลียร์เคลียร์เอออือหือตูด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 เอาเอาโซฟโซฟโซฟไปไหน โอเค โอเค
Hold up.
โอ้ทับ โอเค ระวัง มีอะไร มีอะไรไพ่มีอะไร เกม save ครับผม โอ้โห ดูที่ปืนเรา
Clear.
อ๋อ เมื่อกี้ เอ เค สี่เจ็ด แล้วก็ อะไรเนี่ย
Two more on the bridge.
เอ้ยบัง กูอะ
We'll have to take them down. Wait for the truck to pass.
โอเค รอให้รถมันผ่านไปก่อนนะฮะ
Drop them.
ยิง
Move up.
มูฟอัพ มูฟอัพ แล้วเข้า เข้าเข้ากันกันที่อยู่เร็ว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 เดี๋ยววะ เป็นดงครับ ไปต่อไปต่อไพรขึ้นมาขึ้นมา ไป เอ เค สิบเจ็ด กับ เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ นะครับผม ไงต่อไงต่อไพรไงต่อ กันกันกัน เฮ้ย อะไร เฮ้ย จึ๊บโผเอือเอือขอหอยทะลุ โหดครับพุงไพ่
See the factory. It's just up the road.
โรงงานอยู่ข้างหน้า แค่ข้ามถนนไป
Right. Soap and I will advance. Yuri, you're on Overwatch. Get to a position on the roof and cover us.
โอเค โซฟกับฉันจะไปบุกยูริ นายขึ้นไปดู alright ได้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  เฮ้ยเฮ้ยการ์ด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 อะไร อ๋อ E ใช่ป่ะ มานี่เลย หลับหน้าที่เอาไปกินรางวัล โอเค โปรเทค โปรเทคครับผม อ่า
Hostiles approaching. Five meters.
ฮะ ห้าเมตร ห้าเมตร อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นไงต่อ ตัวหลังก่อน หนึ่ง สอง เอารู้ด้วย
Two more from the west. Take them down.
สองตัวจากทิศตะวันตก ทิศตะวันตกทางไหนวะ นี่ไง อ๋อ นี่นี่นี่ยิงไหนก่อนดี อันนี้ก็หนึ่ง สอง
Another patrol on the road. Take them out quick.
หน่วยลาดตระเวนอยู่บนถนน จัดการมัน เอาสามตัว สามตัว สามตัว ขึ้นมาไว้พวกนี้ เอาเอาเพื่อนตายไม่ได้รู้
Moving.
<laughs> โง่ โง่
Breaching now.
บิชิ่ง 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 เร็วๆดิเฮ้ย เออมีอะไรไหม
Clear.
เคลียร์
This place is bloody empty.
เคลียร์เหรอ มันว่างเปล่านะ
Nikolai, the factory's a dead end.
นิโคไล
No sign of Makarov.
โรงงานมันตันน่ะ ไม่มีสัญญาณเกี่ยวกับมาคารอฟเลย
We're moving there now.
น่าจะไปอยู่ที่โบสถ์
Heads up, we've got company.
อยู่กลางเมืองนะ อ้าว อะไร เฮ้ย คอมพานี
Compromised!
เอาคอมพายแล้ว เอา ไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยยิงก่อนยิงก่อน
Your A K!
Switch to your เอ เค โอเคครับ ยูริรันเออยิงก่อนแป๊บนึง มึงอย่าเพิ่งรีบกับกู วิ่งมาหากูนี่เออเออกูรู้กูรู้ยังไงวะ ยังไงวะ เออข้างหน้าข้างหน้าน่ะ ไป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  ยูริไป เอ่ออะไรอ่ะ ยิงยิงฟ้าไปยิงฟ้าไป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  โอเคโอเคกูยิงกูยิงโอเคยิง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 กูยิงเอา อ้อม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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ แล้วก็ฝัดโรด้าไอ้พวกนี้ อ้อย เฮ้ยเฮ้ย cover cover เฮ้ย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  ทะลึ่งทะลึ่ง เมื่อกี้อะไรแวบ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 เมื่อกี้อะไร อ๋อกูรู้ละ อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยโทษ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  ยิงผิดยิงผิดเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมึงอะ ยิงครับยิงครับยิงไปยิงไป มีอะไรบ้างมีอะไรมีอะไรหมดยังหมดยังเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลย ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะซบยิงในบ้านอยู่ในบ้านชัวร์นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เคลียร์แล้ว ทางนี้เร็วไปกันโอเคมีบันไดข้างหนึ่งนะฮะ ไป ชุบนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 ยิงก่อนเลย อะไรต่อไงต่อไงต่อ ยูริขึ้นไปบน ห้าสิบ cal โอเคจัดให้ของชอบมา ห้าสิบ cal มาอยู่ไหนกัน อ๋อ อ๋อยิงมากเลย Rooftop Light โอเคจัดให้จัดให้จัดให้ ไหนไหนไหน Contact front ข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยยิงยิงยิงโดนยิงโดนยิงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติตั้งสติ left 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 ซ้ายซ้ายซ้ายเออซ้ายเออซ้ายละถูกต้อง อ่ะรถมาอีกแล้วยิงมากเลย นี่นี่ contact front อ้าวในใน front ในใน front มึงมีแต่ light ไอ้นี่ อ๋ออ๋อนี่ไง ตั้งสติดีๆค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิงเฮ้ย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 อะไร เฮ้ยเฮ้ยปืนครบเออ ลุกขึ้นเราต้องออกไปจากที่นี่ โอ้โหมากันอีกบานตะไทยครับผมไปวิ่ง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  อย่าหยุดวิ่งถ้าถ้าถ้ายังไม่อยากตายโอเค เงินคกมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมอต้ามอต้า ไปไปไปพวกมึงวิ่งขวางกูเนี่ยโอ้ยวิ่งแซงแล้วเอาเอาเอาทางไหนทางไหน เอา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 มือทิศมือทิศแป๊บ อ้อย อ้อยไป ว่าถ้าเป็นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยล่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดมีดมีด นี่นี่นี่ ดูลิ ฉันเห็นเธอแล้วเฮ้ยเห็นเห็นนายแล้วเออแม่งชื่อยูริแม่งนึกว่าผู้หญิงตอนแรก มอต้ายังไม่จากหอคอยนั่นไหนหอคอยไหนอ๋อเดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละ นี่ครับผม เอ ซี อี วี อาร์ จัดให้ ไหนไปไหนอีกไปไหนอีก เห็นละกูเห็นละไป โอเคขึ้นบนหอคอยนะฮะ ยูริไปไปคลองปืนคกซะจัดให้ ไหนต่ออันนี้ใช่ป่ะ target อ๋อรถยิงเลยนี่ดักหน้าไปก่อน นี่นี่นี่ เทคนิคการดีในการยิงปืนพวกไอ้ อาร์ พี จี นะฮะพวกไอ้ปืนระเบิดที่มันต้องการแบบระยะในการหวังผลนะก็ยิงดักหน้าไปก่อนนะฮะ ดักหน้าก่อนเป็นยอดดีโอ้ย นี่นี่นี่ฮะเอ้ยอะไรอะไรอะไร หยุดวิ่งหยุดวิ่งตูม อ้าว target หาย ตูม ไป let's move
We need to hit the church. We're running out of time.
โอเคเราต้องไปที่โบสถ์ละ ทางนี้อ้าวโซฟไปไหนโซฟโซฟโซฟไปไหน โซฟอ้าวอ้าวโซฟอ่ะ อ๋ออยู่นี่กลืนกลืนโทษกำโทษกำโทษไม่เห็น ไปต่อไรไปดิ โอเคไปเราเข้าไป
Approaching the church now.
พี่โคไลเรากำลังไปที่โบสถ์แล้ว แน่ใจหรือว่าคาโก้อยู่ที่นั่น ก็ได้มันเป็นที่ที่เดียวที่ มันจะขนย้ายของ โอเคฉันหวังว่านายจะถูก โอ้ย เฮ้ย อี บี อาร์ ป่ะพวกนี้ มันต้องเล่นนี้นี่หนึ่งสองสาม โอเคครับ ค่อยๆไปฮะช้าๆช้าๆช้าๆปืนหมดค่อยว่ากันอีกที อืม เอาไปนี่นี่นี่คนตายโอ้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 ยไผ่ล้มไผ่ล้มไผ่ล้ม เฮ้ย Fire in the hole บึ้ม ตูดหัก อีกนัดไหมอีกนัดไหม สองสาม Fire in the hole อือ เอือโหมาโดนไพ่ยิง cover me ครับผมรับทราบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโซบล้มโซบล้ม ยิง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 ไปไปไป โอ้ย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 ข้างหน้าข้างหน้า เอือโดนยิงหัวลุกขึ้นเลย ตาย ไปไหนไปไหนซบซบยิซบ บอดอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาช่วยพวกนี้ เราต้องคอยดูพวกบอทให้ดีนะครับว่าว่ามันยิงไปทางไหนกันนะฮะ อ๋อ เอาอะไรมากกว่ากูเนี่ย ไปมูฟมูฟมูฟเฮ้ยก๊อกสิบแปดไม่เอาอะ ไอ้นี่ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายมึงตาย เคลียร์ ซบ ไปเปิดประตู ฟาดโลด้า นึกก็จะสปาร์ตันคิกไอ้นี่ตั้งท่า นั่นไงโบสอ๋อนี่ไงเฮ้ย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 อะไร เฮ้ยนั่นมัน เฮลิคอปเตอร์ ไปที่โบสถ์เร็วฮะฮอมันมาฮอมันจะมาเคลื่อนย้ายของนะฮะ โอเคไงต่อขึ้นสู่บนนี้แล้วกัน เฮ้ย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 อย่าอย่าเพิ่งยิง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 ไงต่อ โบสถ์มีที่ลงไหมวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่บ้านมีที่ลงไหมอ๋อลงนี่เลย เอาเอาลงไม่ได้อีกเออโดดเลยนี่ เหลือขาหักไม่หักเนาะ ช่วยช่วยช่วย ยูริไปต่อ ก็โอเคโอเคโอเค จัดให้จัดให้จัดให้ เฮ้ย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 มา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  ปาระเบิดอัดก็ได้ หนึ่งสองไฟเดอะโฮปึ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัดอัดอัดเอออ้วอือหือไม่น่าเลย ขอโทษนะขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยมามามา นายแบงค์นายแบงค์นายแบงค์เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกดอะไรวะกด G ใช่ป่ะเออรู้ละเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แบงค์ แฟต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 ยิงเลยยิงเลยนี่ เฮ้ยนี่นี่นี่ประชิดตัว โบสเคลียร์แล้ว เอาละบริชครับ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 นี่อะไรไฟสเปนยิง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  นี่นี่เอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าโอ้โหไพ่โหดมากอย่าเพิ่งไปโอ้ย ไอ้พวกนี้ บ้าเฮ้ย นิโคลายสินค้าไปแล้วเราพลาดแล้วไอ้มาคารอฟล่ะ มันไปแล้ว ว่างเปล่า มาคารอฟกำลังตามอะไรอยู่กันแน่ เราจะถามมันเมื่อเรารู้โอเคครับเจอกันภารกิจหน้าครับผมอะอะไรเนี่ย โอ้ เอส เอ เอส นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ